ดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ คุณได้ The Moon กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นสามคทาไพ่ขึ้นมากลับหัวเหมือนกัน วันนี้นะคะ ถ้าชาวกันย์นะคะ มีเรื่องอึดอัดใจไม่สบายใจหรือว่ามีความลับที่เก็บเอาไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะ กับคนรักของคุณ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เกี่ยวกับการเงินชีวิตทั่วๆไป ก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีบางอย่างนะคะ ผ่านพ้นไปแล้วแก้ไขปัญหาได้นะคะ สถานการณ์ดีขึ้นนะ ตัวแฟนได้สามคทาขึ้นมากับหัว แปลว่าอะไรบางอย่างที่เขารอคอยเนี่ยอาจจะยังมาไม่ถึงนะคะ เขาก็ต้องรอต่อไปหรือบางทีก็อาจจะล้มเลิกนะคะโครงการอะไรบางอย่างเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินก็ได้นะคะ คือรอแล้วมันยังมาไม่ถึงก็อาจจะเลิกรอไปเลยนะคะ แล้วก็ทำเรื่องใหม่ๆ ในเชิงความสัมพันธ์ไม่มองว่าก็ยังมีบางอย่างที่เขาอยากได้จากคุณอยู่นะคะ หรือว่าอยากได้จากความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะเคลียร์ใจกันก็ควรจะพูดคุยนะคะ จะได้ทราบว่าเขาต้องการอะไรนะคะ จากความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ มีไพ่ Getting to know each other นะคะ แล้วก็มีไพ่ Ask Your Angels นะคะ Getting to know each other ก็หมายถึงว่าคุณสองคนเนี่ยออยู่ในช่วงของการเรียนรู้กันและกันนะคะ แล้วก็ยอมรับในตัวตนของกันและกันที่แท้จริงอะทั้งด้านดีด้านเสียนะ Ask Your Angels ก็หมายถึงว่าวันนี้นะคะ คุณกันสามารถขอพรได้นะคะ แล้วคุณก็จะสมหวังนะ